จากใจอยากอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างคือสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงปีรายที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย เคยตัวสาวไม่ห้างน้ำพี่ดำปีนี้อยากอีลีเดอร์สมมาการน้ำพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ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 เดาเดาลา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 เดาลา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 เดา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  เคยถึงจอโดนไปมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่ฟังจำสั่นมันบ่ห่างจังแล้วก็ทอได้น้องดี อยากห่วมชีวิตกับแม่ห้างซะแล้ว
สวัสดีครับเอาเป็นตัวแทนบอสโจขอบคุณนะครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้มีอะไรจะคุยกับแฟนคลับหน่อยไหมครับ
ครับ มาหลายแล้วคือมาหลายแล้วมันดึกแล้ว
คุยคุยไลน์แล้วใช่ไหม
การแสดงเพื่อนเพราะอยู่ด้านหลังอลังการงานโชว์ปีนี้อยากบอกอย่างเดียวทำถึงมากทั้งฉากแสงสีเสียง
ยาวแล้วเนาะ ใช่ไหมครับ
เออเฮ็ดคักเฮ็ดเนจอ แอล อี ดี ยืนหนึ่งปีนี้ให้ยืนหนึ่งเลย
ก็ไม่มีใครยืนด้วย
ไม่มีใครยืนด้วย
<laughs> ทุกคนเขานั่งหมดแล้วโอเคก็
ครับผมก็ ส่งต่อให้กับทีมงานเลยกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีเป็นยังไงบ้างคะ สนุกมากๆเลยนะคะ
ต่อด้วย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยเกือบลมขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
อ่ะวันนี้พ่อแม่พี่น้องมวนบอค่ะ
มา
มวนบอ